ผมก็จะมาสอนลงโฆษณา Facebook Ad นะครับ ยังไงให้ได้ข้อความแบบใหม่ ได้ลูกค้ามากกว่าทักผีในปี 2022 เนาะนะครับนะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับนะที่ เข้ามาดูทั้งในไลฟ์สด แล้วก็เข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะครับนะ ในวิดีโอบทเรียนนี้นะครับนะเราจะมาสอน ยิง ad แบบข้อความนะครับ แต่ไม่ได้ใช้วัตถุประสงค์ข้อความนะครับ นะครับนะ ก็นะหลายๆคนนะก็ ยิงไปบ้างนะครับนะอาจจะได้ค่าโฆษณาที่ถูกค่าคลิกที่ถูกก็จริงนะครับนะแต่อาจจะได้ทักผีเยอะนะครับนะเพราะนะครับ เรายังไม่เข้าใจคำว่า ad funnel นะครับนะ ad funnel คืออะไรนะครับ มันก็เหมือนกับการกรอง ad ก่อนนะครับนะก็เหมือนกับ เครื่องกรองน้ำนะครับนะกว่าเราจะได้น้ำดื่มที่มีคุณภาพเนี่ยมันต้องผ่านการกรองหลายๆชั้นก็เหมือนกันนะครับนะ ad เนี่ยนะครับต้องผ่านการกรองหลายๆชั้นถึงได้ลูกค้าที่เขาสนใจจริงๆที่เขาอยากจะซื้อจริงๆที่มีคุณภาพจริงๆนั่นเองนะครับนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ มาที่ตัวจัดการโฆษณาเลยเนาะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ อาจจะอยู่ตรงปุ่มเมนูตรงนี้นะครับนะหรือว่ามันเป็นอักษรบวกเนาะ นะครับ แล้วก็นะครับ เราเนี่ยอาจจะมาที่ตัวจัดการโฆษณาได้เลยเนาะ ก็เลื่อนหาคำว่าตัวจัดการโฆษณานะครับหลังจากที่เราสร้างเพจมาสักพักแล้วก็เริ่มลงโฆษณาเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นคำว่าตัวจัดการโฆษณานะครับนะ มาที่ตัวจัดการโฆษณาก่อนเลยนะครับ นะครับนะอธิบายก่อนนะครับนะ1แคมเปญนะครับประกอบไปด้วย1ชุดโฆษณาประกอบไปด้วย1โฆษณานะครับ แคมเปญมีไว้ทำอะไรแคมเปญมีไว้เปลี่ยนพวกวัตถุประสงค์นะครับนะ ชุดโฆษณามีไว้เปลี่ยนพวกความสนใจอายุเพศจังหวัดตำแหน่งการจัดวางอุปกรณ์มือถืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ ส่วนโฆษณานะครับมีไว้เปลี่ยนชิ้นงานโฆษณาหรือไว้ว่าเปลี่ยนคอนเทนต์นั่นเองนะครับนะ นะครับปกติเนี่ยเราก็มาที่แคมเปญแล้วเราก็มากดคำว่าสร้างใช่ไหมนะครับ วัตถุประสงค์นะครับนะที่เพื่อนๆเลือกยิงกันเนี่ยซูมหน้าจอก่อน ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆก็จะเลือกยิงการมีส่วนร่วมแล้วก็ข้อความถูกไหมนะครับนะ พูดง่ายๆก็คือเวลาเพื่อนๆสร้างเพจมาใหม่ๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆมายิงการมีส่วนร่วมปุ๊บนะครับนะแล้วเพื่อนๆก็บูสต์เพจแล้วก็บูสต์โพสต์สลับกันใช่ไหมอย่างที่เคยอธิบายไปคลิปวิดีโอ EP ก่อนๆนะครับนะ พูดง่ายๆก็คือนะครับนะ เพื่อนๆเนี่ย ยิงการมีส่วนร่วมกับเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นให้คนมากดถูกใจเพจนะครับนะหรือให้คนมากดถูกใจโพสต์คอมเมนต์แชร์เนาะนะครับนะ ทีนี้นะครับนะ เราเนี่ย ก็จะไม่ยิงแบบข้อความแล้วก็การมีส่วนร่วมแล้วเนาะเราจะมายิงแบบ conversion นั่นเองนะครับนะ ก็สมมุตินะครับนะ วันหนึ่งเนี่ย ad ข้อความเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวนี้นะครับนะคนที่เพิ่งเริ่มยิง ad ใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมายิงวัตถุประสงค์นี้ถูกไหมนะครับ เหมือนทุกวันนี้นะครับนะถนนน่ะ มีเท่าเดิมแต่ว่ารถแต่มีมากขึ้นนะครับนะพูดง่ายๆก็คือมันเยอะแล้วอะนะครับคนยิง ad ข้อความเยอะแล้วนะส่วนใหญ่ก็อาจจะได้ทักลมบ้าง ทักผีบ้างนะครับมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับก่อนที่จะไปยิง ad แบบ conversion นั่นก็คือนะครับ เราต้องมีเว็บไซต์นะครับหรือว่า sale page นะครับนะและเว็บไซต์หรือ sale page เนี่ยจะต้องทำการติดพิกเซลก่อนนะครับนะอ่ะเดี๋ยวก็พาเพื่อนๆมาดูที่ตัวจัดการตรงนี้เนาะ มาที่คำว่าเครื่องมือทั้งหมดนะครับนะ แล้วก็มาที่คำว่าตัวจัดการเหตุการณ์นะครับอยู่ไหน อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับนะมาเรียนรู้วิธีการติดพิกเซลก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็มากดบวกเชื่อมต่อแหล่งข้อมูลตรงนี้เนาะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีคำว่า ติ๊กถูกตรงเว็บเนี่ยนะครับนะแล้วก็เชื่อมต่อได้เนาะของผมก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าผม ได้ทำการติดพิกเซลไปแล้วเนาะแล้วพิกเซลเนี่ยนะครับ1พิกเซลต่อ1บัญชีเท่านั้นนะครับนะผมก็ไม่สามารถสร้างได้แล้วนะครับนะเพราะว่าผมมีแค่1บัญชีเนาะเป็นบัญชีหลักนะครับ ทีนี้นะครับมาที่แหล่งข้อมูลนะครับ เราจะมาดู behavior นะครับนะก็หรือพฤติกรรมนั่นเองนะครับนะว่า เวลาเรามีเว็บไซต์เนี่ยนะครับแล้วเวลาเราโปรโมทเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับไปเนี่ย เกิดพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับนะ Pixel เนี่ยก็จะทำการ เก็บพฤติกรรมตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นเพจวิวดูเนื้อหานะครับ หรือคนที่เคยอยู่ ในเว็บไซต์ของเราเกิน10วิขึ้นไป3วินาทีนะครับหรือคนที่ scroll tracking ก็คือคนที่เลื่อนเมาส์บนสุดไปล่างสุดนะครับนะ หรือคนที่กดปุ่มติดต่อเนาะหยิบใส่ตะกร้านะครับหรือขั้นตอนชำระเงินเนาะ พูดง่ายๆก็คือเราเวลาเรามีเว็บไซต์เนี่ยนะครับเว็บไซต์เนี่ยก็จะกรองจากพฤติกรรมนั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็คือเราจะได้ลูกค้าที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับนะ ทีนี้นะครับนะ ก่อนที่เราจะมายิง ad แบบ conversion กันเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆมาที่ตัวจัดการโฆษณาก่อนมาที่เครื่องมือทั้งหมดแล้วก็ตัวจัดการโฆษณานะครับ ก่อนที่เราจะไปยิงแบบ ad แบบ conversion สมมุติถ้าเรามีเว็บไซต์แล้วนะครับนะ เรามีเว็บไซต์แล้ว วัตถุประสงค์ที่เราควรยิงเป็นอันดับแรกเลยนะก็คือจำนวนผู้เข้าชมนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อให้คนเนี่ยมาเข้าชมเว็บไซต์ของเราก่อนนะครับ แล้วเวลาคนเข้าชมเว็บไซต์ของเราเนี่ยเราติดพิกเซลแล้วใช่ไหมเวลาคนเข้ามามันก็จะเกิดพฤติกรรมนะครับ behavior นะครับ มากมายไม่ว่าจะเป็นscroll tracking page view นะครับเราก็สามารถเอาพฤติกรรมตรงนั้นอะคนที่เคยรับชม เว็บไซต์หรือว่า sale page ของเราอะนะครับมายิง ad แบบ conversion ได้เลยเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการ ยิง ad แบบ conversion ได้เลยนะครับก็เลือกวัตถุประสงค์เป็น conversion นะครับ ในส่วนของการสร้าง sale page นะครับนะการติดพิกเซลเนี่ยก็ไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะครับผมทำไว้ให้แล้วเนาะ อ่ะมาที่ conversion กดดำเนินการต่อเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาอธิบายในเรื่องของแคมเปญนิดนึงนะครับนะเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญนะครับตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ย มี1แคมเปญมี1ชุดโฆษณามี1โฆษณานะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้เนาะแต่ถ้าในอนาคตนะครับเพื่อนๆอยากจะโคลนเพื่อเปลี่ยนความสนใจโคลนเพื่อเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับ ก็สามารถเปิดเป็นแบบ CBO ได้เนาะ CBO คืออะไรนะครับ CBO ก็คือ Campaign Budget Optimize นะครับนะก็คือการกระจายงบประมาณแคมเปญเนาะเหมาะสำหรับคนที่test ad นะครับอยากจะรู้ว่า ad ตัวนั้นน่ะดีไม่ดีนะครับนะเพราะว่า ทาง CBO เนี่ยก็จะไปกระจายงบประมาณแคมเปญให้ ad ตัวที่ดีที่สุดกินเงินมากที่สุดนั่นเองนะครับนะอ่ะ ทีนี้นะครับก็ เปิดเป็นแบบ CBO เนาะ ส่วนงบประมาณต่อวันเนี่ยนะครับก็ประมาณ ถ้าพึ่งเป็นมือใหม่นะ ได้แค่วันละ300นะอ่ะสมมติอ่ะเราเป็นมือเก่าแล้วเรายิง ad มานานแล้วอ่ะเพราะว่าคนที่ยิง ad มานานเนี่ยนะครับ ก็อ่ะเอาวันละ300แล้วกัน อุ้ย 5,300 อ่ะ300แล้วกันนะครับ คนที่ยิง ad มานานเนี่ยนะครับก็จะรู้พวกวัตถุประสงค์ conversion นะครับนะ ทีนี้นะครับนะ เราเนี่ยอยากจะได้ inbox ไวอยากจะ test โฆษณานี้ไวนะครับพูดง่ายๆก็คืออยากจะ test conversion เนี้ยอยากจะได้ข้อความไวๆเนี่ย เราก็นะครับนะ มาเปิดตรงเนี้ยเป็น เพดานราคาประมูลได้เนาะในส่วนของตรงนี้ก็ยังจะไม่เปิดนะครับนะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะงงเนาะ อ่ะทีนี้นะครับก็กดถัดไปได้เลยเนาะ ต่อมานะครับนะชุดโฆษณาเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยนะครับ conversion เนี่ยปลายทางมันก็คือให้ ไปที่เว็บไซต์เนาะ boost ให้คนเข้าไปที่เว็บไซต์เนาะแต่นะครับนะ ในคลิปวิดีโอ EP นี้นะครับผมก็จะ boost ให้มันเนี่ยเข้าไปที่ Messenger นะครับนะ และทีนี้นะครับเราก็เลือกเหตุการณ์ได้เนาะอย่างที่บอกไปนะครับนะ คนมารับชมเว็บไซต์ของเราเนี่ยเขาก็จะเกิดพฤติกรรมนะครับนะและเราก็เอาพฤติกรรมพวกนี้ ไปยิง retargeting กลับไปนะครับเพื่อให้เกิดการซื้อให้เกิดการขายนะครับนะ ในส่วนของพฤติกรรมตรงนี้นะครับนะถ้าขึ้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ เราเนี่ยยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้ยิง ad นะครับนะถ้าเรายิง ad ไปสักพักแล้วนะครับมันก็จะขึ้นสีเขียวเนาะยิง ad การอะไรนะ รับชม เว็บไซต์นะครับนะ ผมเอาติดต่อก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับนะการปรับ การแสดงโฆษณาให้เหมาะสมเนี่ยนะครับนะ เรานะครับจะตั้งเป็น ตรงนี้นะครับตั้งเป็นสามารถตั้งเป็นการสนทนาได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือใครที่นะครับนะเลือกไปทางเป็น Messenger เนี่ยนะครับนะ ควรจะเลือกตรงนี้นะครับเป็นการสนทนานะครับ แต่นะครับถ้าใครเลือกตรงเนี้ยเป็น conversion นะครับก็ควรเลือกข้างบนเนี้ยเป็นเว็บไซต์นะครับนะพูดง่ายๆก็คือเรายิงแบบ conversion นะครับนะแล้วปลายทางก็คือไปให้คนที่ อยู่ในเว็บไซต์นะครับนะ เอาเป็นการดูเนื้อหาแล้วกันก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับมันก็จะ มี2วิธีนะครับอย่างเช่นวิธีที่1เนี่ยปลายทางเป็น Messenger นะครับ แล้วก็ เป็นตรงนี้เป็นการสนทนานะครับนะ แล้วก็วิธีที่2นะครับนะปลายทางเป็น เว็บไซต์นะครับนะแล้วตรงนี้นะครับปรับให้เป็น conversion เนาะ พูดง่ายๆคือถ้าเราเลือกปลายทางเป็นเว็บไซต์เนี่ยตรงนี้มันก็จะกำหนดให้เองว่าเป็น conversion ให้เองเลยนะครับนะ เข้าใจนะครับ ก็นะครับนะวิธีที่เนี่ยนะครับวิธี conversion เนี่ยก็จะแม่นกว่านะครับนะ conversion แล้วเลือกปลายทางเป็นเว็บไซต์เนี่ยก็จะแม่นกว่าเนาะมันก็จะกรองพฤติกรรมอ่ะเลือกเหตุการณ์อย่างเช่นเป็นเหตุการณ์การดูเนื้อหาก่อนกันแล้วกันนะครับ อันนี้มันก็จะค่อนข้างจะซับซ้อนเนาะยังไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ก็ปิด คลิปวิดีโอได้เลยแล้วก็ไปดูคลิปวิดีโออื่นเอานะครับนะ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับเราเลือกไปทางเป็น Messenger แล้วเนาะ เอาไปทางเป็น Messenger ก่อน เลือกเหตุการณ์การดูเนื้อหา ตรงนี้ conversion เปลี่ยนเป็นการสนทนาเนาะเพราะว่าเราเลือกไปทางเป็น Messenger ส่วนกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะใช้กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้อยู่แล้วก็ได้เนาะ หรือว่าเราจะสร้างใหม่ก็ได้ สร้างใหม่เลยนะครับ ประเทศไทยนะสำหรับใครที่มีหน้าร้านเนี่ยก็สโคปเป็นจังหวัดจังหวัดนะแต่สำหรับใครที่มีสินค้าไม่รู้ว่านะครับนะพูดง่ายๆก็คือไม่มีหน้าร้านนะครับก็เอาเป็นแบบไทยล้วนได้เลยเนาะ ส่วนอายุเนี่ยนะครับเอาอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับสามารถใส่ความสนใจตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับมันจะมีคำว่า ข้อมูลประชากรความสนใจหรือพฤติกรรมนะครับนะ แต่ถ้าเอาอายุต่ำกว่า 20 เนี่ยนะครับจะไม่สามารถใส่ความสนใจตรงนี้ได้นะครับนะก็แล้วแต่เพื่อนๆเอานะครับผมแนะนำว่าเอาตาม ที่สินค้าเราครับสินค้าเราเจาะจงไปในกลุ่มไหนอายุเท่าไหร่เพศอะไรนะครับความสนใจแบบไหนก็ใส่ไปได้เลยเนาะนะครับ แต่แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยิงแอดมานานแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่พฤติกรรมตรงนี้หรอกครับเพราะว่าบางทีเนี่ย บางสินค้าเนี่ย มันก็พูดง่ายๆก็คือมันยิงแบบตรงๆไม่ได้อะมันต้องยิงแบบอ้อมๆอ่ะถูกไหมนะครับ สวัสดีค่ะน้องตีสวัสดีครับพี่เปิ้ล <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs> พี่เปิ้ลเปได้นะพี่เปิ้ล <laughs> อ่ะนะครับก็ แล้วแต่เราเนาะอ่ะ สมมติเราเลือกพฤติกรรมอายุเพศจังหวัดอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมานะครับที่เราจะมา scope กันก็คือตำแหน่งการจัดวางนั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นตำแหน่งการจัดวางแบบกำหนดเองนะครับ ไม่เอาอินสตาแกรมเนาะ ไม่เอา Marketplace นะครับ ในส่วนของ conversion เนี่ยนะครับนะมันก็จะค่อนข้างที่จะดีนะครับนะ พูดง่ายๆก็คือนะครับนะบางสินค้าบางตัวเหมาะกับบางวัตถุประสงค์นะ อย่างสินค้าพวกแฟชั่นความอะไรเงี้ยความงาม เสื้อผ้า รองเท้านะครับนะหมวกอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับ วัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมนะครับ พูดง่ายๆก็คือบางสินค้าเนี่ยมันก็ แตกต่างกันแต่ถ้าอย่างแบบว่าสินค้าแบบตัวแทนเนี่ยผมแนะนำว่า อย่างเช่นเราจะให้คนมาเปิดบิลใช่ไหม เราเนี่ยควรมีเว็บไซต์และเราควรยิง conversion นะครับนะแต่ถ้าเราแบบว่าขายของเป็นวันขายเสื้อผ้า ขายรองเท้าขายกางเกงอย่างเงี้ยไม่ควรทำเว็บไซต์หรอกนะครับ พูดง่ายๆก็คือยิงวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมแล้วก็ข้อความเนี่ยครับ ไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรแบบนี้เนาะอันนี้สำหรับคนที่ระดับ advance แล้วนะครับนะ ส่วนอุปกรณ์มือถือก็ scope ได้เนาะก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับหรือว่าเอาทั้งหมดก็ได้นะครับ ทีนี้กดถัดไปได้เลยเนาะ แล้วเราก็เลือกชิ้นงานโฆษณาเอาเลือกเพจอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็กดเผยแพร่อะไรเนาะ ก็กดปิดก่อนนะครับ ต่อมานะครับนะสรุปได้ว่านะครับนะ สรุป เราควรมี sale page หรือว่ามีเว็บไซต์ก่อนนะครับนะก่อนที่จะมายิงแบบ conversion นะครับนะ แล้วนะครับนะ สมมุติ พอเรา boost พอเรามี sale page แล้วเนี่ยมีเว็บไซต์เนี่ยเราก็มาทำการยิงวัตถุประสงค์เพื่อ ให้คนเนี่ยเข้ามารับชมหรือว่ามีเกิดพฤติกรรมใน sale page ของเรานะครับนะโดยเลือกวัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมนะครับนะ ต่อมาพอเรามีพฤติกรรมและเรายิงจำนวนผู้เข้าชม มีคนรับชมเข้าชมเว็บไซต์ของเราเยอะแล้วเนี่ยนะครับจนเกิดพฤติกรรมเยอะแล้วเนี่ยก็มายิงแบบ conversion แล้วก็ตามไปปิดการขายได้เลยเนาะนะครับนะ แล้วนะครับนะวิธีการเลือก conversion เนี่ยมันก็จะมี2วิธีอย่างที่บอกไปนะครับ1 message บวกไม่ติดพิกเซลนะครับปลายทางเป็น message เนาะคือแล้วก็ไม่ติดพิกเซลนะครับเอาเลือกพฤติกรรมก็พอนะครับ2นะครับนะเลือก convert บวกติดพิกเซลนะครับนะในส่วนของ convert บวกติดพิกเซลเนี่ยก็จะแม่นกว่านะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ มีสินค้าแล้วนะครับนะมี sale page แล้วนะครับนะ สำหรับใครที่อยากจะ payment ผมนะครับผมก็จะขึ้นช่องทางการ payment ให้เนาะใน description ทางช่องทาง YouTube นะก็มา payment กันได้นะครับนะค่าน้ำค่ากาแฟค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนจากกันก็ ขอฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ